การป้องกันโควิด สิบเก้า เริ่มได้ที่ตัวเรา อย่างแรก กินห้า ไม่ใช่ กินห้าคือกินอาหารห้าหมู่ เพื่อสารอาหารครบถ้วนเสริมภูมิแน่นอน แต่การจะสู้กับสายพันธุ์เดลต้านั้น ห้ามกินข้าวร่วมกัน และต้องนั่งห่างกันเกินกว่าหนึ่งเมตร นอนแปด เดี๋ยว ไม่ใช่นอนกันแปดคน แต่ต้องนอนให้พอแปดชั่วโมง แดดสิบ
ป้าป้าหมูแดดสิบขีด
นี่ก็ไม่ใช่ แดดสิบ คือการออกแดดวันละสิบนาที สัปดาห์ละสามวัน เพราะว่าวิตามินดีสำคัญต่อระบบภูมิต้านทานโรค ออกกำลังสามสิบ หยุดก่อน ไม่ใช่สามสิบอย่าง แต่เป็นสามสิบนาที สัปดาห์ละ สามถึงสี่ วัน ภูมิคุ้มกันที่สำคัญที่สุด เริ่มต้นที่เราเอง ชัวร์แน่ แชร์ได้